สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIO THAILA ครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง THAILA Gaming ครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า PUBG Mobile นะครับผม ตอนนี้เรามา <coughs> กี่คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่คนนะครับ เหมือนเพลงลุงมัมเลยขึ้น มากลับมาแล้วพอละไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกฮัลโหลครับ เราเล่นเป็น First Person นะครับ เอ้าเหี้ยมันกดไงวะ ครับเราอยู่กันเซนคุณเอฟผมแล้วก็ไอ้ฟุกนะครับไอ้ฟุกนี่ไม่ให้มันบอกว่ามันไม่ให้ขึ้นหน้านะครับ ก็เลยเอาขนคิ้วมันขึ้นแล้วกัน นี่นะครับ นี่ไง ฮัลโหลติดตามใคร
ลงไหนดีวะ
Bootcamp ไปเลย
อืม
ตรงไหนนะ
อัลฟาก็พออ่ะ
Bootcamp เหรอ
Bootcamp ไป
Bootcamp ในโทรศัพท์มันไม่ค่อยมีคนลงหรอกมั้ง
น้อยไปดิเหี้ย
<laughs> น้อยนะ
ไม่ค่อยมีคนลง
เฮ้ยคนน้อยนะเว้ยคนน้อยนะเว้ย
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยสี่คนว่ะสี่คนว่ะ ข้างซ้ายเราว่ะเฮ้ยรีบลงรีบลงดิไอเซนมึงไม่ใช้แผนกูวะแผนร่อนอะแผนร่อน
แม่งกูกลัว
<laughs> แขนล่อน
ครึ่งชั่วโมงถึงพื้นไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เขาถึงกันหมดแล้วสัส
อืม จะหมดเมืองอยู่แล้วแม่งเพิ่งลงไอ้เนี่ย เฮ้ยเราลงก่อนเราลงก่อนมันอยู่
วัสันเดอร์
เฮียเฮีย
บนหัวเรา
เฮ้ยเราลงก่อนมันเราลงก่อนโอ
เฮียเฮียเดี๋ยวนะแต่กูไม่โห้ลด
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
เรีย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 
เฮ้ยเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออ
นี่ไง น็อกหนึ่งครับ
สวยสวยสวย
อุ้ย
อีกตัวอีกตัวอีกตัวอุ้ยอีกตัวอยู่
ตายตายตาย
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว
ตรงบ้าน อีกตัวอยู่ตรงบ้าน
อีกตัวซ้ายอีกตัวซ้าย
ได้ได้แล้ว
เฮ้ย เอ็ม สิบหก ใครเอามั่ง M ใครเอา
เอฟ
F
ไหนวะ
เอฟไอ้สัตว์กูอยู่หลัง
เอออ้าว
กูกูชาร์จกู
มึง
เออหน้ามึงเลย
ชาร์จเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเฮียนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
กูอยู่นี่ ไอเอฟ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไหนวะ เดี๋ยว อยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย
อยู่เฉย
สองตัว
อยู่เฉย
นิดเดียวนิดเดียวไอเอฟ
อยู่เฉย
เอฟ bye bye กูลาโลกแล้ว
สองตัวสองตัว
มาละ
ออก โง่ไอ้ควาย ตาแรกก็จบไปนะครับที่ยี่สิบสองอย่างน้อยก็ได้ที่ยี่สิบสองอ่ะไม่ได้ที่ยี่
หมดตี
ไม่ได้เก้าห้า มาครับทุกคนเรามาต่อกันตาที่สองเลยแต่ว่าเราย้ายย้าย map แล้วมาเล่นด่านที่ชื่อว่า Play Loading
แมนซาซัน
ไม่อยากไปนี่โปจิกิ
ก็ไปดิมึงก็ไปดิ
เขาจะไปแมนซาซันกัน
ไปเฮ้ยเล่นเล่นนี้ป่ะ
เออไปดิ
ไปไปไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้เออ
เล่นนี้ป่ะ เล่นนี้ป่ะ เล่นนี้ป่ะ
โรงเรียนอ่ะกูอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียน
เออโรงเรียนก็ได้
นี่นี่ลงนี้เลยก่อนลงนี้ลงนี้
เออเออเออ
ลงนี้ลงนี้ บ้านบ้านที่ไอ้บ้านบ้านนั้นบ้านบ้านบ้าน
ข้างล่างเนี่ยข้างข้างล่างเนี่ยลงเลย
บันเทียบ
บ้านเทพบ้านเทพ
ข้างล่าง
เอามึงมึงลงเลยเอฟลงเลยเอฟลงเลย
มายุทธศาสตร์
มึง
โดดเองเนี่ยนะ
ถีบมันลงไปดิถีบมัน <laughs> ถีบมันตกเครื่องบิน
ใครอยู่ใกล้ตีน
ถีบแบบพุ่งเลยพุ่ง
ใช่
ไอ้เหี้ยพันเก้าไอ้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอามาร์กออกคนหนึ่งดิ
เอาออกหมดเลย
<laughs>
กูว่าแล้ว มึงก็ออกสักคนสิ
ไอ้ mark พร้อมๆกันเดเนี่ยเออมันจะได้มองไม่เห็น เอ
ลายตาไปหมดละ
อแหละ
ถึงมั้ยเนี่ยเซนเฮ้ย
ถึง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแมปไม่โหลดอีกอะ ไป
โทรศัพท์กาก
เฮ้ยอย่าบูลลี่
อุ้ยอุ้ย
เออกูซื้อใหม่
อย่าบูลลี่
กูซื้อใหม่ ไอ้ มึงบูลลี่โทรศัพท์กูเหรอ
F F F เหมือนกูอะ
พิทบูเอาพิทบูพิทบูพิทบู
เหมือนกูอะเหมือนกู เหมือนกูอะ
พิทบูพิทบู
เฮ้ยเฮ้ยสายบอดวิ่งมา
นะ
ต่อยแม่งเลย
บอทชื่ออะไรศูนย์หนึ่งป่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงเหรอ
ใครเคาะวะ
เฮียบอดมีปืนบอดมีปืน
ไอเอฟโดนบอทเหรอ
เข้าไปต่อยมันเลยกลัวอะไรหรอ
เออ
นี่ไง
เออ
ช้าไอเวนเฮ้ย
นัดเดียวรู้เรื่อง
เชี่ยระวังระเบิดนะ เฮ้ยไอเชี่ยมันยิงอะไรกันนักหนาวะนะ เฮ้ย มึงจะเปิดจุดทำไมเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
เอฟโดนเอ
เดี๋ยวคิดจะเปิดพวกกูอะคิดผิดแล้ว
ล้มล้มดาวดาว
เอฟโดน บูลลี่เหี้ย
พอแล้วไอ้เหี้ยกระสุนยังไม่มีใช้แล้วไอ้สัส อุ้ย ไอ้เออที่ไหนยิงเข้ามาวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะน็อก
เรียบร้อย
พอแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
ตอนจะ
อะไรอะไร
ตอนจะสู้ไม่มีใช้
อะไรอะไรโอ้ ย โอ้ย
ตอนจะสู้ไม่มีใช้
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เล่นทำไมวะ เล่นทำไมวะ
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย อย่า
พอแล้ว
เอาไงวะเก็บไว้
พอแล้วไปไหนต่อไปนู่นไปนู่นไปนู่น
เฮ้ยรถมาเสียงรถเสียงรถ
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเลย
เสียงรถเสียงรถ
เสียงรถเสียงรถก็เพื่อนมึงขับไง
เลือดก็ไม่มี
เดี๋ยวพอมีปืนระเบิดอย่างนี้มึงก็ทำกันอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย ก็จริง
มึงก็ยิงไม่เลือกเลยอะ
แหมเปิดกูด้วยเปิดกูด้วย
คิดผิดอะไร
พอได้ เวลาจะลบแม่งไม่มีใช้แล้วไอ้สัตว์
อ๋อหลุดอีกแล้ว
ยามศึกเราลบยามสงบเรายิงกันเอง
หลุดอีกแล้ว
เอฟอยู่ไหนวะ เฮ้ยคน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 
โอ้โหนี่ซ้าย
คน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  คนคนกูเองกูเอง
ไหนวะไหนวะไหนวะเห็นไหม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 ไกลๆตรงนู้น
ทหารฮอมีฮอ ไหนไหนเฮ้ยเนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เชียตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคอปเตอร์คอปเตอร์
เห็นไล่ไล่ละ
ไหนไหนไหน
คอปเตอร์
ไหนไหนไหน
พลทหารระวังตัว
สวย
กูยิงอะไรบ้าง
วุ
เอ้ยมึงไม่คิดจะทำเฮี้ยอะไรเลยเหรอ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไอมี missile ตามยิงแม่งดิ
ใครยิงกูวะ
ให้มันลงมันลงมันลง
ฮอฮอยิงฮอยิง
เฮ้ยมันหรือเปล่ามันหรือเปล่า
เลยเลย
เรื่อง
มันมันมัน
มันลงมันลงมัน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
ลงมันลง
ไอเอฟมึงยิงกู
ไม่ยิงลงมา
จี เอฟไอสัตว์
ไม่ยิงมา
ลงเฮียกูเห็นมันขับอยู่เลย
ไม่ไม่ไม่ ยิงมาไม่ยิงมา
อ้าวเมื่อกี้กูเห็นมันจอดก่อน
ขับยังขับอยู่เลยดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไอ้เหี้ยคนนั่งจะโดนกูไอ้สัตว์
เดี๋ยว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 อยู่ไหนวะอยู่ไหน ไหนวะเสียงใกล้ๆอ๋อ
นี่ไงบินอยู่นี่ไง
เลยไปนู่นแล้วนี่มา เฮ้ยกูมี อาร์ พี จี เฮ้ยมันลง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 ลบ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 
ไม่เหมือนจะจอดนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลบไปที่กำบังพลทหาร
ลบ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  F ลบ
หอยับ
F ลบ F ลบ
หอยับ
ลบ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 
หอยับหลบไปที่กำบัง
ไอเอฟหลุดเอฟหลุดเหรอ
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวไกลๆอีกตัวไกลๆอุ้ยกูโดนยิงข้างหลัง
สวย
เออ
มา
สวย
หลังมาหลังมา
หลังไหน
ข้างหลังกูเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
ไอหนึ่งตายหนึ่ง
เรื่องไม่มีว่ะเรื่องไม่มีว่ะ
ไอ้ชุนหน่อยคนนึงมันมาแล้ว
ไอหนึ่ง เอาเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เป็นหนึ่งเซนกำลังไป
ไอ้ไหนบ้าไอ้ไอ้
What the fuck
ไอ้แดนกูด้วยคานลงมาแล้วแดน
ลงมาลงมาดู
ไอ้แดนกูคานลงมาแล้วอยู่นี่ไอ้แดน
เออกูจ่ายกัน
ไอ้แดนอยู่นี่เออ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
แดนแดนแดน
เข้าบ้านไม่ได้นี่วะ
แดนแดน
ทุบกูก่อน
โห
แดนหลังแดน
เฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย
กูดูให้กูดูให้
เฮ้ยกูได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วพวกมึงเงียบก่อนดิ
ไปแดนแดนมาแดนมา แดนมานะกูแดนแดนนะกูไอ้หลังมึงอะหลังมึงมันมาแล้วมันมาแล้วอย่าชุบ
บ้านตัวหนึ่งที่บ้านตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอฟเหยียบเหยียบดิสัตว์
ไอ้เอฟนี่เนี่ย
มาแล้ว
ไอ้เชี่ยเงียบเงียบก่อนกูจะฟังเท้า
ไอ้สัตว์ไปขึ้นบ้านกูตัวหนึ่ง
ให้มันอยู่แถวกูเนี่ย
สองตัวสองตัว
มาเถอะพี่
ขึ้นบ้านกูตัวหนึ่ง เฮ้ย ขึ้นบ้านกูตัวหนึ่งเซ็นค้ำไปหน่อย
ไงอะ เป็นไงอะ
หมดยังวะไอเอฟตายยัง
เห็นแล้ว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 โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เฮ้ย
ตายละ
เซนยิงดิเซนยิงเซนยิงดิกูมีแต่
ตายละ
scope หก
โอ้ไม่โดนเลยเหี้ย
สวย
ตายตายตายแล้วตายเลยตายเลยตายเลย
เออ
ไอเอฟเป็นมึงใจเย็นนะ
เฮล
ไอ้ ไปเก็บการ์ดไอ้เก็บการ์ดไอ้
เอา
เฮล
เก็บไงวะเฮีย
เฮล
ไอ้เหี้ย
ทีม
เก็บไอเอฟยังไงใครมาเก็บดิใครมาเก็บก็เก็บ
ทีม ไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปดูนะเอฟไปนึงนะ
เออไอ้ที่ชุบอยู่ใกล้
ไอเอฟ ไอเอฟยังอยู่ไหม
ชุบอยู่ใกล้
ยังอยู่กูยังอยู่กูยังไม่ไปไหนกูยังไม่
ที่ชุบอยู่ใกล้เนี่ย
เอาแล้ว
ตรง
ไปไหน
การ์ดการ์ด
เสา
อยู่
อยู่ไหนวะ
ไอ้แดน
ข้างหน้าเลยเลย
ไม่การ์ดมันอยู่ไหนสัตว์
มึงไปชุบดูดิเผื่อมันติด
เร็วเร็ว
กูเก็บไปครับ
ต้องใช้ ไอ ดีการ์ดก่อนกูเก็บมาได้ก่อนเฮ้ยใครเก็บมาดิ
เก็บของกูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเก็บไงวะ
เอฟกูขอเวลาห้านาทีแป๊บนึงขอเก็บของ
มันบอกว่าห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บก่อน เอฟ
ขอเก็บของก่อน
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาดีๆ
มันห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บเอาจริงๆเอากูอัดคลิปไว้อยู่เนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บเนี่ย
เก็บเก็บเร็ว
เอาแล้วใครเป็นเอาแล้วเก็บยังไงอะ <laughs> เอฟ เฮ้ยเฮ้ยมึงลองเก็บดิ
เออเดี๋ยวกูชุบให้เอา เอาต้องใช้โค้ดเที่ยอะไรกูไม่มีเอาใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บบัตรไปวะ
กูพยายามเก็บแล้วเดี๋ยวมันไม่เห็นมีวะฟุกฟุกฟุกมาเก็บดิ
ไอ้เหี้ยบัตรมันขึ้นอยู่เนี่ย
เออมันเห็นแล้วแต่ว่ามันบ่ขึ้น
เอาแล้ว <laughs> มึงเอ้ย
เอ้า
<laughs> ใครยิงมันตายวะ
สิบห้าสิบสี่สิบสาม
อุ้ยอุ้ย เฮียมัน
สิบสองเอ็ด
มันห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บเอา
เอาสิบเอาเอาเก้า
เอาไอ้เหี้ย
แปดเอายัง
ไอเอฟมึงโดนใครยิงเอฟ
ห้า
ไอ้เอฟ
เออ
มึงโดนคนไหนยิง
ไอ้เซนยิงมึงเหรอ
สามสองเออไป
ไม่ไม่กูยังไม่ได้ยิงเลย
ไปซะไปซะไป
ยังไม่ได้ยิงใครเลย
เออไปไหนก็ไปซะพวก
มันห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บ
ล้างของ
มึงอะไปไปไหนก็ไปซะไปไหนก็ไปซะไปไหนก็ไปซะเล่นกัน
โอเค
เอฟมึงรอดู
เป็นสามคนอะ
เอา
ในคลิป
ไปซะ
มึงโดนใครยิงอ่ะ
เอารอดูในคลิป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออมึงดูในคลิปไอสัตว์มันเก็บไม่
มัว
ดูในคลิป
ได้
รอดูในคลิปเอา
ดูในคลิป
เอาคุณถามแล้วเนี่ยมึงโดนใครยิงโดนใครยิง โดนใครยิง
กูโดนไอ้ตัวที่ไอ้เซนมันฆ่าตาย
ไอเซนยิงเหรอ
เออมึงอยู่ก่อนเอฟมึงอยู่ก่อน
ไป
ไม่มันขึ้น แล้วมันจะมีมันมีปุ่มขึ้นมาว่ามึงโดนเพื่อนร่วมทีมยิงอ่ะมันจะเก็บของไม่ได้
เออ
มันขึ้นมาปะ
ว่า
เขาห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บ
มันขึ้นมาปะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้โดนเพื่อน
แล้วมันจะชุบยังไงไว้
เออมันห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บไอสัตว์
ร่วมทีมกูโดนระเบิดใครนี่เนี่ย กูโดนระเบิดระเบิดใครนี่เนี่ย
ไม่ต้องพูดแล้วตายแล้วมึงอะ
ใครปาระเบิด
ไม่ได้พูดแล้วไม่ได้พูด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 
เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยไปไหนดีวะไปไหนดีไปไหนดี
ไม่รู้
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
ไปไหนดีไปไหนดีเหลือยี่สิบคนเอง
เสาก็ใกล้ๆแทนที่จะรีบเก็บโอ้กันเก็บ
มันไม่มี
กูบอกว่ามันเก็บไม่ได้
มันเก็บไม่ได้เอ้า
มันเก็บไม่ได้
มึงจะให้กูพูดอีกกี่รอบ
กูอยากให้มึงเห็นภาพเลย
พวกมึงมันต้องใครสักคนอะขว้างระเบิดใส่กูอะ ไอ้สัส
ก็มึงกดใช่มึงเห็นไอ้ไอ้ไอ้แค่กรอบที่อะไรที่มันขึ้นมาถาม
อุ้ยมึงปาผิดหรือเปล่ามึงปาผิดหรือเปล่า
ใช่กับไม่ใช่ กดใช่ไง
เออกูเออกดใช่กู
อ้าว
ทำไม
<laughs>
นั่น
มึงกดระเบิด
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วต้องเป็นใครสักคน
ไม่รู้ไม่รู้ ใครสักคน
ไม่รู้แล้ว
อะขว้างระเบิดใส่กูอะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
ใครสักคนข้าง
อย่าไปดูในคลิปดูในคลิปดูใน
ไม่ ไม่
แล้ว
คลิป
ไม่
มันก็ขึ้นมาว่า
ดูในคลิปเอา
จะให้เพื่อนร่วมทีมเก็บของได้หรือไม่แล้วมึงตอบไม่ บอกว่า
<laughs> อลเวงชิบหายแล้ว
กูตอบใช่
เออนั่นแหละเออ ก็แสดงว่าเพื่อนร่วมทีมจะเก็บของไม่ได้ไง
เออ
ไอ้เหี้ยแดนไอ้แดน
<laughs> กูเก็บกูยิงคนอยู่
ขว้างระเบิดมันเหี้ย
มึงดูในคลิปมึงดูในคลิปเราดูในคลิป
หรือว่ากูวะตอนแรกกูยิงไปนัดแรกไม่โดน
ย้อน replay ย้อน
เออดูดิเอฟ
เออใช่ไหมโดนเอฟ
มารู้กูยิงคนอยู่
แล้วค่อยไปดูเดี๋ยวกู
ค่อยดูกูยังไม่รู้เลยเฮีย
น่าจะเป็นกูมั้งลูกแรกกูยิงไปอ่ะไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
บอกแล้วบาปกรรมมีจริงไอ้
บอบอบอใช่มันมันเป็นมันเป็นลูกระเบิดอะมันใครขว้างระเบิดมานี่เนี่ย
ยิงเพื่อน โอ
ไอ้เหี้ยคน้ที่ขับแน่เลยไอ้แดนแน่เลย
บอปดียิงเอ้า ยิงคนอยู่อะ
ไอ้เมื่อกี้กูน็อกไอเซนน็อก
มันเสียงระเบิดดังแก๊งเลย
กูน็อกไอเซนน็อกมึงน็อกเหลือใครวะไอ้เหี้ย
เออเหลือไอ้แดงไง
กู กูยิงคนอยู่
ก็ กูช่วยไอเซนใช่ไหมแล้วไอแดนก็ไปช่วยไปช่วยไปช่วยไอเซนก่อนปุ๊บอีกสักพักแล้วกูก็อยู่กับมันไงอยู่กับมันอะอยู่กับตัวไออยู่กับ
เออแล้วกูก็มายิงตรงกลาง
ไล่เรียงไว้
มันสองตัวแล้วทีนี้ อยู่กับมันสองตัว
แล้วกูก็ยิงคน
กูได้ยินเสียงระเบิดลูกระเบิดอะดังกิ้ง กิ้งเข้ามาแถวกูกูก็คิดว่าแบบเออแบบขว้างใส่มันหรือเปล่าอยู่ดีๆแม่งระเบิดตุ้มน็อกเลย
คนอื่นฆ่าหรือเปล่า <laughs>
โอ้ต้องสักคนอะ
ตามตึกเราลบยามสงบไปยิงกันเอง
เออยิงเจ็บคอ
คิดไปเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยมีส่วนเขียวป่ะเซน
ไอ้ฟุกอุปทานกูว่า
มีอยู่สองร้อย
อุปทานหมู่
เออขอบ้างเด็กกูสิบเอ็ดทับศูนย์
มันอุปทานหมู่
อุปทาน
ไม่มีใครฆ่าหรอกอย่างงี้คิดไปเอง
เกมบั๊กเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้บั๊กบ่อยนะเลย
เออ เออ
กูจะจำแค้นนี้ไว้สัตว์
เงียบ <laughs> มึงรอมึงรอดูคลิปมึงรอดูคลิปกูไม่ได้ยิง
เออมึงคนดูดิ
เออดูจริง
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเก็บได้ไอ้สัส
ไม่มีใครเก็บได้มันขึ้นว่าห้ามเพื่อนร่วมทีมเก็บกว่าเอากูแล้วใครจะให้ใครมาชุบไว้เฮียกูก็งง
เออ มึงบล็อกเอาไว้ไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านจอด
บ้านจอด
บ้านจอด
มีบ้านจอด
<laughs> บ้านจอด
มีบ้านจอด
เอาบ้านที่ไหนมาจอดใคร
ที่บ้านจอด
ตรงนั้นมีบ้านจอด
ขับบ้านวะ ใคร
ตรงนั้นมีรถจอด
ใครขับบ้านวะ
ที่บ้านจอดไอ้สัส
กูต้องการพิซซ่าติดตามมากเลยเหรอ
บ้านจอด
ตรงนู้นตรงนู้น
อาพีจีติดตามอ่ะ
แต่เอ้ย
ยิงแม่งเลยป่ะ
เฮ้ยไอไอไอเซนเซนเล็งใหม่
ยิงแม่งเลยป่ะ
เอาดักไว้
เซนเล็งใหม่มันเออมันมีคันนึงเห็นป่ะ
เฮ้ยเส้นเส้นมันขยับมันขยับ
เออเออมันขยับมันขยับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
เล็งเลยเฮ้ยเล็งเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะเห็นปะ
ยิงรถยิงรถยิงรถ
เอาดิเอาดิ
ไปแล้ว
วิว
ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นเลยเนี่ย
ตุ้มไอ้เหี้ยไม่หลบได้ว่ะไอ้สัตว์
ไม่โดน
สโคปหกไป
เอารถไฟไหม้
ฟุกเอามาเอ้ยมันโดนโดนโดนฟุกโดน
รถควันขึ้น
โดนโดน
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
เฮ้ยควันขึ้นว่ะ
เอ้ยคอนขึ้น
โดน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 
ได้แล้วสุดระยะแล้วไอ้เหี้ย
มันไปขวาแล้วเฮ้ย
มา
ยัง
มันเฮ้ยขยับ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 
ขยับเหรอใครขยับ
เฮ้ยยุทธปกรณ์ทางการ
ขยับ
เฮ้ยรถหายรถหายรถหายไปไหนเฮ้ยอันนี้
ทหารไม่มีว่ะ
ไปแล้วไป
คืออะไรอ่ะ
เล่นไอ้เหี้ย
แล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้คืออะไร
กล่อง
กล้องอะไรวะ
กล่อง
อันนี้นับถอยหลังระเบิดไอ้เหี้ยถอยถอยเซนเซนเซนนับถอย
เรื่อยเรื่อยเลย
ไอเดนถอยระเบิด
หลังระเบิด
เฮ้ยกูมีกล้องมีกล้อง
ระเบิด ระเบิด
นับถอยหลังระเบิดไอ้เหี้ยถอยถอย
เออระเบิดเอาแล้ว
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวกูกู้ก่อนกูกู้ก่อนกูกู้ก่อนขอกู้ก่อนขอกู้ก่อน
ถอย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  ไหนกูก่อน
อันนี้คืออะไรวะ
กูก็อย่างเงี้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออขอกู้
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย จริงไม่มีอะไรหรอกเนี่ย
เฮ้ยขอกระสุนดิฟุกขอกระสุนติดตามดิอันนึง
มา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 หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวไอ้กูมีกล้องส่องทางไกลวะ
ห้านัดก็ได้ เออ
มันทำอะไรได้วะโอ้ยมัน
ไหนกล้องไหนเอามาดูดิ
บอบอกูให้ละ
เอ๊ะ
เฮ้ยตอน
ยิงได้
กูขอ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 อันนี้
นั้นมีฮอขับได้
ไอ้ตัวไอ้
กูขอ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วมัน
กูจำเป็นกูต้องใช้
ไอ้ไอ้กล่องเฮียเนี่ยจะลงมาเนี่ย
เฮ้ยตอนนั้นมีฮอตอนนั้นมีฮอ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถเหรอเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
มี
ไอ้รถรถข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหเฮ้ย
เมากล้องเมากล้อง
รถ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงแล้วยิงแล้วเปิดแล้วเปิดฉากแล้ว
เปลี่ยนสโคปแป๊บนึง
เมากล้องเมากล้อง
เปิดวะใครเปิดวะ
มันเมากล้องมันเมากล้อง
ไง
เมากล่อง
ไอ้เหี้ยมึง อาร์ พี จี เลยเหรอไอ้สัตว์เกือบไปสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้พ่อมึงเล่นแรงเกินเล่นแรงเกิน
กูวิ่งสวนวะ ไหนวะไหนวะ
ยิงไปดิยิงไปดิเอาพี่จงเอาพี่จียิงไปดิ
เออสวย
เล่นแรงเกินไอ้เวน
น็อกหนึ่ง
น็อกเนี่ย
น็อกหมด
หมด
สวย
โอ้
Easy
ย
เยี่ยม
เห็นจะเก่งอะไรเลย
เยี่ยม
easy
อะไรกันเก่งขนาดนี้
เยี่ยมเลย
ไอ้กระสุน เอ็ม พีอาร์พี
เยี่ยมเลย
จีนี้เต็มเลย
พอเอาตัวถ่วงออกตัวนึง
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
กระสุนอาร์พี
มันก็จบ
กูไม่ได้
จีเต็มเลย
แล้ว
ช่วยเฮียอะไรเลยเยี่ยมจริงๆ
เอาตัวถ่วง
เงียบไปดิวิญญาณอะ
เออ
เฮ้ยกระสุน
วิญญาณเงียบไปดิ
ตัวถ่วงออกก็อะไรก็ง่ายขึ้น
เฮ้ยกระสุนอาร์พีจีเต็มเลย
วิญญาณเงียบวิ
วางระเบิดใส่กูยังบอก
เฮ้ยใครเอา scope แปดมั้งใครเอา
เขาเล่นอยู่วิญญาณเงียบวิ
scope แปดบ่เฮ้ยเสียงเฮียอะไรในหัวกูวะ
เป็นเรื่องมากเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนบู๊อ่ะ
อ๋อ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 
เอาเอาไอ้เฮียนี่มึนเหรอมึนเหรอ
นี่ไงล่ะ
ตาย
มึนเหรอ
ตาย
นี่
ตายกูว่าตาย
นี่ไง
เดี๋ยวกูว่าตายกันหมด
นี่ไง
เยี่ยพุ่งเข้ามาหา อาร์ พี จี
ไอ้เฮียนี่มึนว่ะ อยู่ดีก็ขับรถเข้ามา มึนใช่ไหม
มึงคิดอะไรอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
เออเฮ้ย
เอา
นั่นไงไอ้สัตว์
<laughs> เดี๋ยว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 ใครยิงไว้สัตว์
ที่ไหนวะ
เอาเอามึงตาย
ออกให้ห่างจากรถ
มึง
มึงหลบจากรถ
มามามาอยู่เป็นเพื่อนกูเร็ว
ออกให้ห่างจากรถ
ไอ้ฟุกชุบฟุกฟุกฟุก
มาอยู่เป็นเพื่อนกูมาอยู่เป็นเพื่อนกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูชุบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอยู่เป็นเพื่อนกู
เฮ้ยบนหอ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 ยิงหอดิ
โอ้ยเหี้ยมาเป็นฮอเลยสัตว์
ชิบหายแล้ว
รีบตายแล้วมาอยู่เป็นเพื่อนกูเร็ว
เซนเซนไปชุบเซนไปชุบกูเล่นเองเซนไปชุบกูเล่น
เร็ว
เซนไปชุบเซน
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 มันเห็นกูปะเนี่ย
มึงมึง
บ่เห็นบ่เห็น
เห็นแล้ว
โอ้ย
เว้ย
มึงเอ้ย
เอ้า
ไหนวะเอาบนหัวไอ้เหี้ย
<laughs> ไอเซนวิ่งดิไอเซนวิ่งไอเซนวิ่ง ชิบหายกูจะนิ่งแล้ว
วิ่งวิ่ง
อย่านะอย่านะไอ้สัตว์กูเอานะกูเอาแน่นะ
ฟุกฟุกมาอยู่เป็นเพื่อนกูเร็ว
เฮ้ยมีคนโดดล้มล้มลงมา
เอาชีวิตรอด
มาอยู่จุดที่กูเคยอยู่เร็ว
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บขอปั๊มยาก่อน
ซ้ำดิมึงซ้ำมันดิไอ้
เออ
โอ้ยกูนิ่งเลยนิ่งเลยโอ้
เออไอ้โง่ โง่มาก
เป็นตัว
โห
เลยมึงอะ
โง่เลยยืนอยู่อย่างงี้
ตายตายมึงตาย
โง่เลยใช้อาร์ พีจีสองตัว
ไอ้สัส
ตาย ตายมึงมึงตาย
มันเล็งเฮียอะไรมันอยู่มันเก็บของอยู่มันเก็บของอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไปเอา ไอ ดี การ์ดกูดิ
เฮ้ยมันเก็บของอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เซนเซนรอนิ่ง
แป๊บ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 กำลังไปเพื่อน
มันชุบเพื่อนอยู่ตัวนึงเพื่อนมันน็อก
ๆเซนซัดเลยเซนซัดเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอา
เฮ้ย
เอา
ไอเซนอือ
เอา
เอา
หือ
เฮ้ยมาอยู่กับกูแล้วเหรอมาอยู่กับกูแล้วเหรอ
ยิงยิงยิงเซนยิง เออเร็วเร็วเร็วเซนเก็บเก็บ
เออ อีกสองตัวอีกสองตัวอีกสองตัวเล่นไม่เป็น
เซนมึงเอา scope พี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงเอ้ย
เซน
เอาขวาก่อนเอาซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายซ้าย
แล้วมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วนี่ไงนี่ไง
อย่ามัวซ้ำมึงอย่ามัวซ้ำ
ซ้าย เอาซ้ายก่อนปืนกลปืนกล
ทุกคนจะตายกันหมด
กูบอกปืนกล
เราจะตายกันหมด เราจะ
กูบอกให้ปืนกล มึงเอาปืนระเบิดทำไมเนี่ย
เออมึงจะเอา ปืนกระจอกมาทำไม
นี่แหละ
โอ้ยเหี้ยพอเลยไงเลย
ไม่รู้ เก็บได้หมด
อัดซะนานเลยสัสที่เป็ดไอ้สัสเกมไม่ทำเหี้ย
ไม่ทำอะไร
เออไม่ทำอะไรอ่ะ
อะไรเลยอะ
กูเป็นโค้ชด้วย มึงมึงไม่ต้องพูดมึงฆ่ากูมึงไม่ต้องพูด
มึงรอดูรอดูในคลิปรอดูในคลิปดูกูฆ่าตั้งหกอ่ะ ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะเป็นไงบ้างครับคลิปนี้สนุกไหมถ้าชอบคลิปนี้แบบเป็นตี้อย่างนี้แล้วสนุกฮาไหมเอ้ยกูถามแล้วกูเนี่ยเอา ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
ให้มันอยู่แถวกูเนี่ย
สองตัวสองตัว
มาเปิดพี่
บ้านกูตัวนึง เฮ้ย
The thing goes skrrr, pa pa ka ka ka, skitty kick pop pop, and the poop poop boom.